สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็สิมากินตำหมากหุ่งเนาะจ้า ร้าน <laughs> โอ๊ย ร้านยายอันแซ่บที่สุดในมุกดาหารนะคะ มีตอนปลาแดกนำเนาะจ้า ตอนบักใหญ่หนึ่ง เป็นปลาขาวหรือเปล่านะจ๊ะ เผ็ดมากนะคะร้านนี้ก็จะมีแคบหมูด้วยนะคะ
พ่อมึง
แล้วก็มีผักนำผักห้ำเนาะค่ะ เป็นผักบุ้งเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราจะมาซิมกันนะคะ ถ่ายหาเหมหอน ร้านร้านนี้นะคะ ใส่ผงชูรส
แกมันกลัวคนมาดูมันนะตอนนี้
หนึ่งทัพพีนะคะ ใส่ผงชูรสหนึ่งทัพพีคือแซ่บมาก เดี๋ยวซดน้ำปลาแดก
โอ้ย จุกกัน
หืม นัวแห้งพี่น้อง
ฉีกปลาร้านะ
แบบมีใส่บักกอกนำแต่ก็มีผงชูรส <laughs> บวงบักใหญ่หนึ่งนัวที่สุดนะคะ
ไก่เปรี้ยวเกินไปบอกกูว่า เนาะ
หืม
กล้องเราว่าสวยๆวะอือหือโคตรเผ็ด
อืมเผ็ด
ฮามึง
เดี๋ยวมีผักนะ
แบบนี้ เอฟเฟกต์นี้จะสวยทุกคน หัวปะ
มากินมะเขือ
มันค้างวะ
แซ่บ
สีมันเป๊ะไป
อืม
ไปด้วยกับเพชร
พ่อเนาะ
หัวอีแม่อีพ่อพิษกันบ่กันหมดนะ
แซ่บ
อีแม่ว่าอะไรล่ะ
บอกไม่ยังของเลยโอ้ย
กูลืมกูลืม
บ๊ายบาย
เธอก็ตัดเอาสิลืม